ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
คุณเคยสงสัยไหม ของบางอย่างที่อยู่ในบ้านเรา มันอาจมีอดีตที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน มันอาจดูธรรมดา แต่กลับแฝงไปด้วยเรื่องราวที่มืดมนและน่ากลัว และถ้าของสิ่งนั้นเลือกคุณ คุณจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องราวของมีดเล่มหนึ่ง มีดที่ไม่ได้มีไว้เพื่อหั่นผักหรือเนื้อ แต่มีดที่เคยสัมผัสกับความแค้น ความตายและเลือดที่ไม่เคยแห้งหาย เฮ้ย ตู้เก่านี่มันเหม็นอะไรเนี่ย พิมพ์บ่นเบาๆขณะใช้มือปัดฝุ่นออกจากบานตู้ไม้โบราณ เธอเพิ่งย้ายกลับมาเยี่ยมยายสมจิต หลังไม่ได้กลับมาบ้านชนบทหลังนี้มาหลายปี บ้านไม้กลางทุ่งนาเงียบสงบ แต่ทุกซอกมุมกลับเต็มไปด้วยกลิ่นอับ ตู้ไม้ใบนี้ตั้งอยู่มุมห้องครัว มีร่องรอยปลวกแทะเล็กน้อย แต่ยังคงดูแข็งแรง พิมพ์ตั้งใจจะรื้อของเก่าออก เพื่อเจออะไรมีค่าหรืออย่างน้อยก็ช่วยทำให้ครัวดูโล่งขึ้น เธอเปิดบานตู้ไม้แผ่นหนาที่ส่งเสียงเอียดอาร์สายตาสะดุดกับกล่องไม้ใบเล็กวางอยู่ในชั้นล่างสุด นี่อะไรนะ พิมพ์หยิบกล่องขึ้นมาอย่างระวัง มันเบาและปิดสนิทด้วยสายเชือกป่านเก่าๆ เธอแกะเชือกออกด้วยความอยากรู้ เมื่อเปิดออกก็พบกับมีดเล่มหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในนั้น มันเป็นมีดทำครัวธรรมดา ด้ามไม้สีดำที่เริ่มซีดจาง แต่ปลายมีดดูคมผิดปกติ ยิ่งไปกว่านั้น ปลายมีดมีรอยสนิมสีแดงที่ดูเหมือนเลือดแห้งเกรอะกรัง นี่มันสนิมหรือเลือดกันแน่ พิมพ์พูดพลางขมวดคิ้ว ยายสมจิตเดินเข้ามาพอดี เมื่อเห็นมีดในมือพิมพ์สีหน้ายายก็เปลี่ยนไปทันที พิมพ์วางมันลงเดี๋ยวนี้ เสียงยายดังจนพิมพ์สะดุ้ง ยายเป็นอะไร แค่มันดูเก่าๆน่าไม่มีอะไรหรอก แต่ยายไม่ฟัง เธอรีบเดินมาคว้ามีดออกจากมือพิมพ์ มีดเล่มนี้อย่าไปยุ่งกับมัน พิมพ์ยิ่งสงสัย ทำไมล่ะยายก็แค่มีดเอง ยายสมจิตนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง มันเป็นมีดต้องคำสาป ใครได้ครอบครองจะต้องพบแต่เรื่องไม่ดี ยายเล่าเรื่องมีดให้ฟัง มันเป็นมีดที่เจ้าของเก่าใช้ปลิดชีวิตตนเอง เพราะถูกคนรักทรยศ ตั้งแต่นั้นมา มีดเล่มนี้กลายเป็นเครื่องมือของความตาย ทุกครั้งที่ถูกใช้ จะต้องมีเลือดติดอยู่ที่ปลายมีดเสมอ ไม่ว่าจะเลือดของสัตว์หรือ เลือดของคน พิมพ์ฟังแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ ยายจะจริงจังไปไหนเนี่ย มันก็แค่เรื่องเล่า เธอคิดว่าคงเป็นนิทานหลอกเด็ก แต่ยายสมจิตไม่ยิ้ม พิมพ์ไม่เชื่อก็อย่าไปลองละกัน ในคืนเดียวกัน หลังจากทำอาหารเสร็จพิมพ์วางมีดเล่มนั้นไว้บนโต๊ะ เธอกลับขึ้นห้องนอน แต่นอนไปได้ไม่นานก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกรีดลงบนโต๊ะ เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่า มันคงเป็นหนูหรือเสียงไม้ลั่นตามปกติ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนเธอตัดสินใจเดินลงมาดู ในห้องครัวที่มืดสนิท พิมพ์พบว่ามีดที่เธอวางไว้บนโต๊ะ มันหล่นลงมาแทงพื้น รอบๆมีดมีรอยเลือดสดไหลซึมออกมาทีละหยด เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ยายสมจิตฟัง น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ ยายมันแปลกนะเมื่อคืนหนูเห็นเลือดอยู่รอบมีดจริงๆ แต่ยายสมจิตไม่แปลกใจ ยายบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมัน พิมพ์ยังไม่เชื่อเรื่องคำสาป แต่ในใจเริ่มสั่นคลอน ยายมีดนี่มันมาจากไหน ยายถอนหายใจลึก ก่อนจะเล่าเรื่องราวที่ซ่อนไว้ในความมืดมิด ยายเล่าว่า มีดเล่มนี้เป็นของแม่ม้วน หญิงสาวผู้เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ แม่ม้วนเป็นคนรักสงบ จนวันหนึ่งเธอถูกใส่ร้ายว่าเป็นแม่มด คนในหมู่บ้านรุมประณาม บางคนถึงขั้นพยายามฆ่าเธอ แม่ม้วนพยายามหนี แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ในความสิ้นหวัง เธอคว้ามีดทำครัวเล่มนี้ ปลิดชีวิตตัวเอง ด้วยความโกรธและความคับแค้น เธอสาปแช่งทุกคนที่ทำร้ายเธอ ว่ามีดเล่มนี้จะเอาคืนในนามของเธอ และใครที่ได้ครอบครองมัน จะไม่มีวันพบกับความสงบสุข พิมพ์ฟังแล้วยิ่งรู้สึกขนลุก แต่ยังพยายามหาเหตุผล ยายหรือมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ ยายสมชิดส่ายหน้า ยายเคยเห็นมากับตามีดเล่มนี้เคยฆ่าคนในหมู่บ้านมาแล้ว ยายเล่าถึงเจ้าของคนก่อน ผู้ที่เคยพยายามขายมีดเล่มนี้เพื่อหาเงิน แต่ไม่ว่ามีดจะถูกส่งต่อไปกี่ครั้ง สุดท้ายมันก็กลับมาที่บ้านหลังนี้เสมอ เหมือนมันไม่อยากไปไหน เหมือนมันรออะไรบางอย่าง ในคืนนั้น พิมพ์ตัดสินใจจะเก็บมีดเล่มนี้ไว้ในกล่องแล้วโยนทิ้ง แต่ระหว่างที่เธอกำลังหยิบมัน เธอรู้สึกเหมือนปลายมีดมันขยับ อา พิมพ์สะบัดมือ มีดตกลงกระแทกพื้น ปลายมีดจิ้มลึกลงไปในไม้กระดาน ราวกับมันมีชีวิต เมื่อเงยหน้าขึ้น พิมพ์เห็นบางอย่างสะท้อนในกระจกหน้าต่าง เป็นเงาของผู้หญิงในชุดขาว ใบหน้าซีดเซียวและเต็มไปด้วยรอยแผล ผู้หญิงคนนั้นจ้องมองเธอ ก่อนที่เสียงกระซิบจะดังขึ้นใกล้หู คืนมันมาคืนเลือดของฉันมา หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน พิมพ์ไม่กล้าลงมาที่ครัวตอนกลางคืนอีกเลย เธอตัดสินใจจะทิ้งมีดเล่มนี้ในวันรุ่งขึ้น แต่แปลกที่ยายสมจิตกลับดูเหมือนจะไม่อยากให้ทำแบบนั้น พิมพ์ไม่ต้องยุ่งกับมันมากหรอก วางไว้ที่เดิมก็พอ ยาย นี่หนูโดนหลอนจนแทบนอนไม่หลับ แล้วจะให้หนูปล่อยมันไว้เฉยๆอีกเหรอ ยายไม่ตอบอะไร เธอแค่ถอนหายใจ มีดเล่มนี้มันมีเรื่องของมัน พิมพ์อย่าท้าทายดีกว่า คืนนั้นพิมพ์นอนหลับไปทั้งๆที่ใจยังไม่สงบ แต่เธอก็ถูกปลุกขึ้นมากลางดึกอีกครั้ง เสียงเหมือนอะไรบางอย่างขูดพื้นไม้ มันดังเป็นจังหวะ แครกแครกแครก เธอลุกขึ้นจากเตียงอย่างไม่เต็มใจ ใจหนึ่งก็อยากจะเมินเสียงนั้น แต่อีกใจกลับผลักดันให้เธอเดินตามไปดู เมื่อมาถึงหน้าครัว ภาพที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มีดเล่มนั้น มันกำลังลอยอยู่กลางอากาศ หมุนช้าๆรอบตัวเอง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยบังคับมัน พิมพ์ยืนตัวแข็ง เธอพยายามถอยหลัง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น เลือดฉันต้องการเลือด เธอหันมองไปรอบๆ แต่ไม่พบใคร มีดลอยต่ำลงจนปลายชี้ตรงมาที่เธอ เหมือนมันเตรียมจะพุ่งเข้าหา พิมพ์รีบวิ่งหนีออกจากครัว เธอไม่สนว่าเสียงดังจะปลุกยายสมจิตหรือไม่ เมื่อมาถึงหน้าบ้าน เธอหยิบกล่องไม้ใส่มีดออกมาพร้อมทั้งผ้าคลุม ก่อนจะเร่งฝีเท้าไปยังบ่อน้ำหลังบ้าน ถ้าฉันทิ้งแกไปแล้ว ทุกอย่างต้องจบ เธอโยนกล่องไม้ลงไปในบ่อน้ำ เสียงกล่องกระแทกน้ำดังตูม ก่อนทุกอย่างจะเงียบไป พิมพ์ยืนหอบ ใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เธอคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะหันหลังกลับ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้อยู่ในหัว แต่เป็นเสียงที่มาจากบ่อน้ำ คิดว่าจะทิ้งฉันง่ายๆเหรอ พิมพ์มองลงไปในบ่อน้ำ น้ำในบ่อเริ่มกระเพื่อมแรง มีดเล่มนั้นลอยขึ้นจากน้ำอย่างช้าๆ พร้อมเงาผู้หญิงในชุดขาว เธอชูมีดขึ้น ก่อนเสียงเย็นเยียบจะดังก้อง เธอต้องชดใช้แทนพวกมัน พิมพ์ก้าวถอยหลัง ดวงตาเบิกโพลงมองภาพตรงหน้า เงาหญิงสาวในชุดขาวค่อยๆลอยขึ้นมาพร้อมกับมีดเล่มนั้น น้ำจากบ่อน้ำหยดลงพื้นเป็นเสียงดัง แต่เสียงที่ดังก้องในหัวพิมพ์กลับเป็นเสียงกระซิบ เธอไม่รู้ว่าพวกมันทำอะไรไว้กับฉัน ร่างนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ พิมพ์ตัวสั่น ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ปล่อยฉันไปเถอะ แต่เงานั้นไม่ฟัง ไม่เกี่ยวเหรอ เธออยู่ในบ้านหลังนี้บ้านที่มันเกิดขึ้นทุกอย่าง ยายสมจิตวิ่งมาที่บ่อน้ำ เสียงโวยวายของพิมพ์ปลุกเธอจากความฝัน พิมพ์อย่าไปยุ่งกับมัน แต่สายเกินไป เมื่อยายสมจิตเห็นร่างวิญญาณ ใบหน้าเธอซีดขาว ราวกับเห็นบางสิ่งที่เธอเคยหวาดกลัวมาแสนนาน แม่ม้วน ชื่อที่หลุดจากปากยายทำให้เงานั้นหยุดนิ่ง มันหันหน้ามาหายายสมจิต แกจำฉันได้ใช่ไหม ยายสมจิตทรุดลง มือสั่นเทาพยายามพูดด้วยเสียงแผ่ว ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ พิมพ์มองยายอย่างงุนงง ยายรู้จักเธอเหรอ ยายกำลังพูดถึงอะไร ยายสมจิตน้ำตาไหล ก่อนเธอจะเริ่มสารภาพความจริง ยายเล่าว่า ตอนที่เธอยังสาวเธอเคยเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยใส่ร้ายแม่ม้วน เธอกลัวว่าจะถูกหาว่าเป็นพวกเดียวกับแม่มด จึงร่วมมือกับคนในหมู่บ้านป้ายสีแม่ม้วน จนเธอถูกขับไล่และจบชีวิตลงในบ้านหลังนี้ ฉันไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่ฉันกลัวกลัวพวกมันจะฆ่าฉันเหมือนกัน เสียงของยายเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เงาแม่ม้วนหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบจนทำให้พิมพ์ขนลุก แกบอกว่ากลัวแล้วฉันล่ะ ตอนที่ฉันต้องตายฉันกลัวมากแค่ไหน เงาของแม่ม้วนชูมีดขึ้น แกต้องชดใช้ทุกคนต้องชดใช้ พิมพ์ร้องไห้ เธอพยายามเข้ามาขวางยาย อย่าทำยายฉันเลย ฉันขอร้อง แต่เงาแม่ม้วนไม่สนใจ เธอพุ่งมีดเข้าหายายสมจิต ทันใดนั้นพิมพ์กระโจนเข้าขวาง ปลายมีดเฉือนลงบนแขนเธอ เลือดไหลอาบเงาของแม่ม้วนหยุดนิ่ง ร่างของเธอเริ่มจางลง เลือดได้โปรดให้เลือดฉันได้หลุดพ้น พิมพ์ล้มลง ขณะที่เงาแม่ม้วนสลายไปต่อหน้าต่อตา ยายสมจิตรีบประคองพิมพ์ แต่ในดวงตายายเต็มไปด้วยน้ำตา พิมพ์ยายขอโทษ ยายทำให้เธอต้องเจอเรื่องนี้ พิมพ์ฟื้นขึ้นมาบนเตียงในเช้าวันถัดมา แขนของเธอถูกพันผ้าอย่างเรียบร้อย ยายสมจิตนั่งอยู่ข้างเตียงด้วยสีหน้าหม่นหมอง พิมพ์ เธอโดนไปขนาดนี้ยังอยากอยู่ต่อไหม พิมพ์มองยายก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ยายหนูยังไม่ไป หนูอยากรู้ ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน เงาของแม่ม้วนดูเหมือนจะหายไป แต่พิมพ์รู้สึกได้ว่าบางสิ่งยังคงอยู่ บ้านหลังนี้ยังไม่สงบ และมีดเล่มนั้นก็ยังเป็นปริศนา แม้เธอจะโยนมันลงบ่อน้ำไปแล้ว แต่กลับพบว่ามันกลับมาวางอยู่ในห้องครัว เหมือนไม่เคยจากไป ยายทำไมมันถึงกลับมาได้ ยายสมจิตเงียบ เหมือนเธอรู้บางอย่างแต่ไม่กล้าพูด คืนนั้น พิมพ์ตัดสินใจจะเผามีด เธอเชื่อว่าถ้าเผามันจนมอด คำสาปทุกอย่างจะสิ้นสุด เธอเตรียมฟืนไว้ข้างลานบ้าน จุดไฟจนลุกโชน จากนั้นหยิบมีดขึ้นมาด้วยมือสั่นเทา พอแล้ว ขอให้มันจบที เธอโยนมีดเข้าไปในกองไฟ เสียงไฟลุกดัง เปรี้ยๆ แต่ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบจนไฟดับ มีดเล่มนั้นยังคงสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยว่าไฟจะทำอะไรกับมันได้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เลือด ยังไม่พอ เงาผู้หญิงในชุดขาวปรากฏขึ้นข้างกองไฟ แกทำลายฉันไม่ได้ เสียงเย็นเยียบดังก้อง พิมพ์ถอยหลัง ฉันทำทุกอย่างแล้ว ฉันจะทำยังไงให้มันจบ แม่ม้วนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เลือด ต้องมีเลือดของคนที่ทรยศฉัน พิมพ์หันมองยายสมจิต ในแววตาของยายเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษแล้วจริงๆ แม่ม้วนยิ้มเย็นชา คำขอโทษมันไม่ช่วยอะไร ก่อนที่พิมพ์จะได้พูดอะไรต่อ แม่ม้วนยกมีดขึ้น เธอไม่ได้พุ่งเข้าใส่ยายสมจิต แต่โยนมีดนั้นมาให้พิมพ์แทน ถ้าอยากให้ทุกอย่างจบ เธอต้องเลือก เสียงเยือกเย็นก้องอยู่ในหัวพิมพ์ เลือดของยายสมจิตหรือ ปล่อยให้คำสาปนี้ดำเนินต่อไป พิมพ์ยืนนิ่ง มือที่จับมีดสั่นระริก ดวงตาของเธอเหลือบมองยายสมจิต หญิงชราผู้เป็นญาติเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิต ไม่ ฉันทำไม่ได้ เสียงของพิมพ์สั่นเครือ เธอปล่อยมีดลงพื้น แม่ม้วนปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้มเย็น งั้นคำสาปนี้จะไม่มีวันจบเธอรู้ใช่ไหม ยายสมจิตเดินเข้ามาใกล้ น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม พิมพ์ ถ้าต้องเลือกระหว่างยายกับเธอ ยายเลือกเธอ พิมพ์ส่ายหัว ไม่ หนูไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ แต่ยายสมจิตกลับยื่นมือไปหยิบมีดที่ตกอยู่ ก่อนจะพูดด้วยเสียงสั่นเทา นี่คือสิ่งที่ฉันต้องรับผิดชอบ แม่ม้วนจ้องยายสมจิต ดวงตาแดงก่ำ ในที่สุด แกก็ยอมรับความผิด เธอค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ แต่ก่อนที่ยายสมจิตจะใช้มีด พิมพ์กระโจนเข้าไปขวาง หยุด ฉันไม่ยอมให้ใครต้องตายอีกแล้ว เธอคว้ามีดขึ้น แล้วหันปลายมีดเข้าหาตัวเอง แม่ม้วนมองพิมพ์ด้วยความประหลาดใจ เธอจะทำอะไร พิมพ์มองแม่ม้วน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ฉันจะหยุดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก่อนที่แม่ม้วนจะทันได้พูดอะไร พิมพ์แทงมีดลงที่แขนตัวเอง เลือดสดๆไหลอาบพื้น ทันใดนั้น เงาของแม่ม้วนเริ่มสั่นไหว เหมือนกำลังถูกพลังบางอย่างดึงรั้ง นี่มัน ไม่ เสียงของแม่ม้วนเริ่มเลือนหาย ยายสมจิตรีบคว้าตัวพิมพ์ พิมพ์ทำอะไรลงไป พิมพ์มองยายด้วยรอยยิ้มจางๆ เลือดของหนู มันอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่หนูอยากให้มันจบ ทันใดนั้น มีดเล่มนั้นเริ่มแตกออกเป็นเศษผุยผง เสียงกระซิบที่เคยก้องอยู่ในบ้านกลับเงียบสงัด แม่ม้วนหายไป และบ้านหลังนี้ก็กลับมาสงบอีกครั้ง พิมพ์รอดชีวิตจากบาดแผลที่แขน แต่เธอไม่เคยลืมเหตุการณ์ในคืนนั้น ยายสมจิตเองก็ยังคงใช้ชีวิตในบ้านหลังเดิม แต่ทุกครั้งที่พิมพ์กลับมาเยี่ยม เธอมักจ้องไปที่ตู้เก่าในห้องครัว หวังว่ามันจะไม่มีอะไรย้อนกลับมาอีก หลายเดือนผ่านไป พิมพ์กลับมาใช้ชีวิตในเมือง แต่เหตุการณ์ในบ้านยายยังคงตามหลอกหลอนเธอ เธอพยายามลืมภาพวิญญาณของแม่ม้วน เสียงกระซิบเย็นเยียบ และความรู้สึกของมีดที่เหมือนมีชีวิต ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบ แต่ลึกๆในใจ พิมพ์รู้ดีว่ามีบางอย่างยังคงไม่จบ วันหนึ่งขณะพิมพ์นั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องพัก เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องครัว มันเป็นเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ กริ๊งกริ๊ง พิมพ์ลุกขึ้นเดินไปดู ในครัวทุกอย่างดูปกติ เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่า คงแค่ลมพัดหรือของตก แต่ทันใดนั้น เธอก็เห็นบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะ มันคือมีดเล่มนั้น มีดที่เธอโยนทิ้งและคิดว่าหมดเรื่องไปแล้ว มันกลับมาอีกครั้ง ปลายมีดเปื้อนคราบสนิมแดง พร้อมกับกระดาษโน้ตเล็กๆ ที่เขียนด้วยลายมือแปลกๆ มีเพียงข้อความสั้นๆ เลือด ยังไม่พอ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นในความเงียบ พวกมันยังต้องชดใช้ พิมพ์จ้องมองมีดเล่มนั้น ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาจากปลายเท้า เธออยากจะวิ่งหนี อยากจะโยนมันออกไปให้ไกลที่สุด แต่ขาของเธอกลับขยับไม่ได้ เสียงกระซิบที่คุ้นเคยดังขึ้นข้างหู เลือดของพวกมัน เธอหันขวับมองไปรอบตัว ในเงามืดของห้องครัว เธอเห็นเงาร่างในชุดขาว แม่ม้วน เธอเคยสัญญากับฉัน แม่ม้วนพูดด้วยเสียงเยือกเย็น เธอบอกว่าจะช่วยฉันปลดปล่อยคำสาปนี้ พิมพ์พยายามเถียง ฉันทำทุกอย่างแล้ว ฉันให้เลือดของตัวเองแล้ว ทำไมถึงยังไม่จบอีก แม่ม้วนจ้องมองเธอ ดวงตาสีดำสนิทแฝงไปด้วยความทุกข์ทรมาน เลือดของเธอช่วยฉันไม่ได้ เธอเอื้อมมือมาจับปลายมีด เลือดของคนที่ทรยศฉันยังไม่ได้ชดใช้ ทันใดนั้น ภาพในหัวของพิมพ์ก็แวบเข้ามา มันคือภาพของยายสมจิต ยายที่ดูเหมือนจะสงบสุข แต่กลับเป็นต้นเหตุของคำสาปนี้ทั้งหมด ยายพิมพ์พึมพำ น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ไม่ ฉันไม่ทำ แม่ม้วนหัวเราะเบาๆ ถ้าเธอไม่ทำฉันจะรอ เสียงเธอเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน จนกว่าใครสักคนจะกล้าชดใช้ แม่ม้วนหายไปอีกครั้ง แต่มีดเล่มนั้นยังคงวางอยู่ตรงหน้า พิมพ์รู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ มันแค่รอ รอวันที่มีคนยอมทำลายบาปของคำสาปนี้อย่างแท้จริง เธอเก็บมีดใส่กล่อง คราวนี้เธอไม่ได้โยนมันทิ้ง แต่เลือกจะซ่อนมันไว้ ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอ หลายปีผ่านไป บ้านยายสมจิตถูกทิ้งร้างหลังจากยายเสียชีวิต แต่คนในหมู่บ้านกลับลือกันว่า ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีเสียงเหมือนโลหะกรีดลงบนพื้นไม้ และเงาของผู้หญิงในชุดขาว ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในครัว ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง